สวัสดีครับ สวัสดี โอ้โห สวยใจครับ วิวนี่ดีมากเลยนี่ อันนี้คือรุ่งเรืองบีชแคมป์นะครับนี่นะครับเพื่อนๆติดทะเลเลยนะ รุ่งเรืองบีชแคมป์ของเขานี่คือสไตล์จะเป็นแบบ แคมปิ้งสามารถเอาเต็นท์มากางได้ครับอันนี้ก็เต็นท์เหมือนกันนะเพราะว่าข้างบนนี้ไม่มีแบบเตียงนอนอะไรนะครับมีแต่เอาเราเต็นท์มาแล้วก็มากางเขาคิดคนละหัวละ150 บาท เด็กน้องพบเนี่ยอย่างน้องพบเนี่ยฟรีครับแต่เด็กโตอย่างของธัญญาครับคนละ100แล้วดูดิที่ตรงนี้ก็คือว่าอยู่ได้นะ เนี่ยครับกางได้นะดูดิเป็นไง ดูสไตล์เขาเนี่ยเฮ้ยผมก็ชอบนะชอบตรงนี้แต่คือว่า เราไปอยู่หน้าทะเลดีกว่าโน่นซุ้มผมอยู่ตรงนู้นนะซุ้มน้องพบไปอยู่ตรงนู้นนะคืออยู่ได้ทุกซุ้มเลยถ้าเกิดอยู่ซุ้มเขาคิดเพิ่มอีก100นะซุ้มนั้นก็สวยนะครับผมอยู่ซุ้มนู้น นี่นะครับ สะพานปลาอยู่ตรงนั้นนะนี่คือดีอ่ะคือดีครับให้เด็กวิ่งเล่นได้เลยแล้วมีนะด้วยนะมีแย้ด้วยนะครับแย้เต็มเลยนะ แย้เนี่ยมีแถวนี้เต็มเลยแล้วเขามีแกะด้วยนะครับเฮ้ยไม่ใช่แกะแพะโอเคไปแล้ว